อะ
ไอ้นูน่ะมานี่
แหมเรียกสักขยงหน้าเลยบอกไอ้หนู โอ้โหเห็นมีตาคนเนี้ยตาถึงอยู่คนเดียวเรียกไอ้หนูอ้ออ
อ้ออ
เคียนหนวดยังกับมิตรชัยบัญชา
มือกูมัน
อ๋อสันสันสัน
สั้น
ทันยังไล่ชื่อ
อ้ออข้าพเจ้ามาเครือยาวยาวชื่อ
นั่นที่หมายตอนแรกเอามะเขือยาวก็ดีแล้ว หาฟอร์มาเลนอ๋อไหนไหนขออีกรอบชื่ออะไรนะ
อ้ออมาเครือยาวยาวชื่อ
จริงอะ
ฮะ
กลัวจะมีท่อนหนอนเงาะกันแอนโชว์ศักยภาพเหลือเกินยาวจริงป่ะ
จริง
ท่านจะไปใน
อ้ออข้าพเจ้าจะไปหงสาวดี
เราชื่อว่ามะเร็งยังมี นี่เผื่อนเราเผื่อนเรา
อ้ออเจ้าน่ะยังไรชื่อ
แต่งตัวไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มอนหรือแรงงานพม่า
หมอนหมอนหมอนอ๋อ
เฮ้ย
อ่ะขอถามแล้ว
อ้อ
มึงไป มึงไปสัมภาษณ์แล้วมั้ง
ขอถามเออสัมภาษณ์
เจ้าน่ะยังไรชื่อ
อ๋อ
เดี๋ยว อะไรติดคอ
ง่วงง่วง
อ๋อ
อ๋ออ๋อข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้า
มาเยฮียาขม
อะไรนะ
ยาซอง ยาซองไม่มีเอายาเส้นก่อนได้ไหม
อ๋ออ๋อจะไปไหนกัน
อย่าไปเข้าเมืองมอน
ฮะ
อย่าไปเข้าเมืองมอน
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเพื่อนนี่มึงเป็นคนมอญหรือคนอะไรกูฟังมันไม่มันงงๆยังไงไม่รู้
อ๋อเพื่อนเล่านี่ เป็นคนมอนแท้
จริงเลย
นี่นะมอนงอยนะ
มอนมอยก็ ไม่เอาขี้เกียจเอาหวีเฉลียดสาง
อ้อ
งั้นเอามอนไปเต็มกระดอยเลย
เฮ้ย
อ้อเจ้าน่ะยังไรชื่อ
ข้าพเจ้าเองมีชื่อว่ามาสดุมอย่าซอม
อ้อจะเดินทางไปไหน
พงซาพงซา
เออชื่อ
ให้ลุงไปด้วย
เราไม่รู้จักกันไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ้อไม่ต้องกลัวลุงไม่สร้างความเดือดร้อนให้แน่นอน ให้ลุงไปด้วย
เอาเอามันไปด้วยกันดีเหมือนกัน
อ้อ
คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนกัน
ไปบอกไป
โอละนายบายเอ้ยแต่เอ้ยเนินบายสินายเอ้ยอ้างเอ้ยฝนตกไม่เจียมตัวฉันยายจิมจะไปเก็บเห็ดได้เห็ดมามากมาย
ของจริงของจริง
ฉันจะเอาไปขายที่เมืองเพชรมีทั้งเห็ดหมากและเห็ดโคนยายจิมตะโกนร้องขายเห็ดอ้าย
ไปแปะทองดีกว่า
ไอ้นี่สงสัยจะตอนศึกไม่ดูเลิกแน่บ้าไปแล้ว
เคลื่อนจังเลย
เฮ้ยโยกโยกเดี๋ยวเขาจับได้
โอ้ โหเต้นขนาดนี้ยังจะอายเหรอ?
โยกโยก